คุณผู้ชมคะ แบรนด์ Protiva Black Seeds นะคะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นของไทยนะคะ ได้รับรางวัลเหรียญทองจากสาธารณรัฐประชาชนจีนล่าสุดที่ผ่านมาเลยค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของไทยไปสู่ระดับสากลค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลกกับน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรทิว่าแบล็กซีดคว้ารางวัลเหรียญทองในงาน The Seven China Shanghai International Invention and Innovation Expo สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน ณ นครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนที่ผ่านมา
ดีใจครับที่ที่เราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะฮะไปคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกนะครับ ก็คือได้เหรียญทองเนาะแล้วก็ได้ รางวัล special ได้รางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับ ก็ เป็นความภาคภูมิใจขององค์กรเราครับ
ก็ในแง่ของกระบวนการทดลองของตัว Proliva Black Seed นะครับต้องบอกว่า เราทำการวิจัยในระดับเซลล์นะครับก็คือในห้องปฏิบัติการของมอเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็มีการเอาเซลล์ที่เราสนใจที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตัวน้ำมันงาดำ Proliva Black Seed เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์หรือสามารถจะกระตุ้นเซลล์นั้นๆได้จริงไหมทำการทดลองแล้วก็ดูภาวะการลดการอักเสบ
ซึ่งการประกวดครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ